เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเล่นแชมเปี้ยนที่มีชื่อว่า Fizz นะครับผมสำหรับ Fizz นะครับเป็นตัว mid lane ที่บอกได้เลยว่าฆ่าศัตรูได้ง่ายมากครับและเป็นตัวที่น่ากลัวมากถ้าเกิดปา ulti โดนครับก็คือถ้า Fizz ulti โดนเมื่อไหร่นะครับบอกเลยว่าตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปดูกันเลยดีกว่าครับแต่ก่อนอื่นใครกำลังหาร้านรับเติมเกม LOL อยู่นะครับต้องที่นี่เลยครับ Elastic Shop นะครับรับเติม LOL แบบใช้ ไอ ดี Pass ครับซึ่งข้อดีของร้านนี้ก็คือหนึ่งครับราคาถูกกว่าเติมเองตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับสองก็คือปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไปดูจากรีวิวได้เลยครับซึ่งรีวิวจะอยู่ที่หน้า Fanpage ของ Elastic Shop เลยครับแถมยังไว้ใจได้และบริการรวดเร็วทันใจด้วยนะครับถ้าเกิดสนใจนะครับติดต่อได้ที่ ไลน์ at Elastic Shop เลยนะครับหรือทางเพจ Facebook ของ Elastic Shop ก็ได้ครับผมซึ่งราคานี่ก็ตามรูปเลยนะครับแถมยังมีส่ง skin ด้วยนะครับผมตามรูปเลยนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจสามารถไปดูที่ใต้ description ของผมได้เลยนะครับสำหรับ passive ของ Fizz นะครับเมื่อเวลา Fizz ทำการโจมตีนะครับจะโจมตีเป็นความเสียหายเวทนะครับและแรงขึ้นตามสัดส่วนพลังเวทอีกด้วยและนอกจากนั้นนะครับการโจมตีของ Fizz นะครับจะค่อยๆลดเลือดศัตรูในสามวินาทีนะครับสำหรับ skill หนึ่งของ Fizz นะครับมีชื่อว่า Urchin Strike นะครับ Fizz จะทำการพุ่งใส่เป้าหมายนะครับสร้างความเสียหายเวทและกายภาพครับเรียกง่ายๆนะครับคือ skill หนึ่งของ Fizz นะครับจะเป็นทั้ง damage เวทและกายภาพนั่นเองครับสำหรับ skill สองของ Fizz นะครับมีชื่อว่า Rending Wave นะครับโดยเมื่อกดใช้นะครับ Fizz จะทำการเสริมพลังให้การโจมตีครั้งถัดไปแรงขึ้นนะครับตามความเสียหายเวทและนอกจากนั้นนะครับอีกห้าวินาทีนะครับ Fizz ก็จะสามารถตีแรงขึ้นด้วยครับและถ้า Fizz นะครับกด skill สองแล้วฆ่าศัตรูตายนะครับ cooldown ของ skill สองจะลดลงเหลือแค่หนึ่งวินาทีเท่านั้นครับสำหรับ skill สามของ Fizz นะครับมีชื่อว่า Playful หรือ Trickster นะครับ Fizz จะทำการกระโดดลอยขึ้นนะครับระหว่างที่ลอยขึ้น หนึ่งจุดสอง วินาที Fizz จะไม่ตกเป็นเป้าหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับตอนที่ Fizz โดดตกลงมาเสร็จนะครับ Fizz จะทำ damage เวทเป็นหมู่นะครับและ slow ศัตรูเป็นหมู่อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับเป็นระยะเวลาสองวินาทีสำหรับ ulti ของ Fizz นะครับมีชื่อว่า Chum the Water ครับ Fizz จะทำการปล่อยฉลามใส่ศัตรูนะครับถ้าเกิดโดนศัตรูปุ๊บฉลามจะติดตัวศัตรูไปนะครับและสองวินาทีฉลามจะขึ้นมางับนะครับทำให้ศัตรูลอยขึ้นและติด slow นะครับและ ulti ของ Fizz นะครับยิ่งเราปล่อยไปเท่าไหร่ฉลามก็ยิ่งใหญ่และทำความเสียหายมากขึ้นนะครับและนอกจากนั้นนะครับจะทำให้ slow ศัตรูมากขึ้นอีกด้วยครับเรามาที่ไอเทมและ rune ของ Fizz กันเลยดีกว่าครับสำหรับไอเทมของ Fizz นะครับผมจะออกเป็น Lich Bane ครับชิ้นแรกนะครับตามมาด้วย Infinity Orb ครับผมส่วนรองเท้านี้ครับจะเป็นรองเท้าดูดเลือดนะครับและอัปเกรดเป็นนาฬิกาทรายนะครับหรือสำหรับใครที่ไม่อยากยื้อกดนาฬิกาทรายก็สามารถออกไปในนี่ได้นะครับ Protobelt นะครับมันจะช่วยทำให้คุณพุ่งระยะไกลขึ้นนะครับผมอันนี้แล้วแต่สไตล์การเล่นเลยครับชิ้นต่อไปนะครับเป็น Awaken Soul Stealer ครับ Rabadon Deathcap และก็ Staff นะครับเอาไว้เจาะเกราะเวทสำหรับ rune ของ Fizz นะครับจะเป็น Electrocute นะครับ Brutal นะครับ Hunter Titan นะครับส่วนอันสุดท้ายนะครับถ้าใครมีปัญหาเรื่อง mana จะเอา Mana Flow Band มาก็ได้นะครับผมแต่สำหรับใครที่ไม่มีปัญหาเรื่อง mana นะครับผมแนะนำเป็น Hunter Genius ครับเพราะว่า Hunter Genius นะครับถ้าเกิดเราได้ kill นะครับจะทำให้คุณได้รับค่าลด cooldown ครับนั่นทำให้ Fizz สามารถกด skill ได้รัวขึ้นนั่นเองครับสำหรับ Summoner Spell นะครับจะเป็น Ignite กับ Flash ครับผมเราไปดูเทคนิคเล็กๆน้อยๆกันเลยดีกว่าครับสำหรับหลักการอัพ skill ของ Fizz นะครับให้ Fizz อัพ skill สามให้เต็มก่อนตามด้วย skill สองและตามด้วย skill หนึ่งนะครับผมสำหรับอย่างแรกที่ต้องรู้นะครับก็คือ Fizz สามารถใช้ skill สามกระโดดข้ามกำแพงได้นะครับแบบนี้เลย หรือเราจะใช้ skill สามกระโดดไปแล้วกระโดดกลับก็ได้นะครับแบบนี้เลย สำหรับ skill สามของ Fizz นะครับถ้าเกิดเรากดเร็วๆสองทีมันจะไม่ slow ศัตรูนะครับแบบนี้เลยนะฮะ อ่าศัตรูจะไม่ได้ติด slow นะครับ ซึ่งศัตรูจะติด slow ได้ก็ต่อเมื่อเรากด skill สามแค่ทีเดียวนะครับแบบนี้ อ่าถึงจะติด slow นะครับต้องเต็มเวลาเท่านั้นนะครับ และ skill สามของ Fizz นะครับสามารถใช้หลบ damage ป้อมได้อีกด้วยครับ ลำดับต่อไปนะครับเราสามารถใช้ skill สามบวกกับแฟลชเพื่อเพิ่มระยะ skill สามได้อีกด้วยครับ และนอกจากนั้นนะครับสามารถใช้แฟลชเปลี่ยนทิศทาง skill สามได้อีกด้วยครับ และเมื่อรู้อย่างนี้แล้วนะครับเราสามารถใช้ skill สามแล้วแฟลชเพื่อข้ามกำแพงไปทำ damage ได้ครับ เรามากันที่เทคนิค cancel animation ของ Fizz กันเลยดีกว่าครับ สมมติ Fizz จะใช้ skill สองนะครับ เราห้ามกด skill สองก่อนแล้วไปตีอย่างนี้นะครับ ซึ่งวิธีที่ดีกว่าและทำ damage ได้เยอะกว่าก็คือการที่เราเข้าไปตีทีนึงแล้วกด skill สองอย่างรวดเร็วครับแบบนี้นะครับ และ skill สองของ Fizz นะครับเมื่อใช้ค่าอะไรก็ตาม skill สองของ Fizz จะ cooldown เหลือแค่หนึ่งวินาทีเท่านั้นนะครับนั่นทำให้ Fizz สามารถใช้ skill สองลา creep ได้ง่ายขึ้นครับ เรามากันที่เทคนิค skill หนึ่งกันเลยดีกว่าครับสำหรับ skill หนึ่งนะครับจะเป็นการกดพุ่ง ซึ่งเราสามารถกดพุ่งพร้อมกับกดนาฬิกาทรายได้นะครับและ damage ของพุ่งจะไม่หายไปด้วยนะครับแบบนี้เลย สำหรับ combo การ trade ศัตรูของ Fizz นะครับถ้าศัตรูอยู่ใกล้นะครับให้เรากระโดดไปข้างหลังศัตรูแล้วพุ่งกลับมาแบบนี้ครับ ซึ่งตัวเราจะกลับมาที่จุดปลอดภัยอัตโนมัติเลยนะครับแต่ถ้าเราไม่กระโดดไปหลังศัตรูแล้วเราทำเหมือนเมื่อกี้นะครับตัวเราจะทำการพุ่งไปด้านหน้าแทนนะครับซึ่งอาจจะทำให้ Fizz แหลมเกินไปและตายได้นะครับผมและ combo เมื่อกี้ก็สามารถใช้แฟลชมาเพิ่มระยะต่อ combo ได้เช่นกันครับ แต่ถ้าศัตรูอยู่ในระยะที่เราสามารถ skill หนึ่งถึงนะครับเราก็สามารถ skill หนึ่งไปก่อนและ cancel animation จากการจิ้ม skill สองจากนั้นค่อยกด skill สามกระโดดออกมาครับแบบนี้ และถ้าศัตรูเลือดน้อยแล้วหลบอยู่ในป้อมนะครับเราสามารถฆ่าศัตรูได้โดยไม่โดนป้อมตีแม้แต่ทีเดียวนะครับซึ่งหลักการก็คือกด skill สองก่อนแล้วก็พุ่งจากนั้น ignite และ skill สามหนีออกมานะครับแบบนี้ เรามากันที่วิธีการกด ulti ของ Fizz กันเลยดีกว่าครับสำหรับ ulti ของ Fizz นะครับตอนเรากดมันจะมีระยะเวลาการชาร์จอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราอยากจะ ulti ให้ศัตรูตั้งตัวไม่ทันนะครับเราต้องใช้ skill หนึ่งบวกกับ ulti ครับและแอนิเมชันการชาร์จของ ulti จะหายไปนะครับและศัตรูจะตั้งตัวไม่ทันแบบนี้นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือการกด skill หนึ่งไปจูบหน้าอีกฝั่งแล้วก็กด ulti ครับซึ่งวิธีนี้จะโดนแน่ๆครับแต่ข้อเสียก็คือ ulti มันจะเบานิดนึงครับแบบนี้ และหลักการต่อไปนะครับเราสามารถปา ulti ในที่ที่ไม่มี vision ครับเพื่อให้ศัตรูไม่สามารถตั้งตัวทันได้นะครับแบบนี้ และอันสุดท้ายก็คือการปา ulti ผ่านกำแพงครับจะทำให้ศัตรูมองเห็น ulti ของเราได้ยากมากนะครับแบบนี้ ซึ่ง combo การฆ่าของ Fizz นะครับถ้าเรายิ่ง ulti ไกลเท่าไหร่ก็จะยิ่งแรงเท่านั้นนะครับจากนั้นเรารอ timing ให้ฉลามมันงับนะครับแล้วเราค่อยกระโดดทับมันพอดีตามด้วยการ cancel animation และกด skill หนึ่งต่อนะครับแบบนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการสอนเล่น Fizz ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ช่องของผมมี Facebook Fanpage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับฝากไปกดไลค์ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ผมสอนแชมเปี้ยนตอนไหนนะครับก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ